มาทางที่พี่น้องเลยทางบาจันเนาะอ่าออกมาทางนอกมืนอนเด็พี่น้องนะเนาะหลังจากาเผาลุยโคลนมัดาถมมันนำอยู่ให้อยู่นหน้าอ่พระหิ่มไว้ทางไว้หันก้อนบาทันชาทางนั้นพี่น้องนะเนาะเอาทางที่ก้อนอ่าออกมาใจเกียร์เรื่องรถเนาะ รถของบาวจัดเองนี่แหละีินองเลยหือว่ามีปัญหานะาน้ำซึ่นน้ำหัวเขาแต่ที่นี่ทางบริษัทหรือว่าศูนย์เพิ่นได้ติดต่อเนาะโทรหา,อ,าอยากพบอยากปะามาโอมาล่มกันมาสัตว์ปีนังเลยเนะาะเกี่ยวกับเรื่องรถนี้จะเอาแบบใดสัตว์ซะก็ต้องขอความกรุณาใจขอบคุณทางป้าลุงเนาะ เอฟซีเป็นยเจดีทุกท่านที่รุ่นที่ว่าคอยอให้คำปรึกษาพี่น้องเลยเพราะว่าอาจารย์กล่าวมีความผู้เรื่องกฎหมายทางด้านลดร่างก็ปาไใดเนาะเพียงเนาะดูจากเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าในกรณี้เอฟซีถ้ามันเกิดแบบนี้ต้องทางทางห้านเป็นเค็มกันไหมถึงกันเอฟซีเหรนะ เนอันนี้ก็ผมุ็ใจห้ายคือคอยบอกคอยถอมเน,ะน,เนะาะพี่้อ,องเนาะถาม่ได้เอ็่ซีแต่ผมมีเอซีคอมเมนต์บอกเอกซีกซับเอซีลำบากก,กันกับรถแท็กซี่เหตุไดเนาะบาะว่าซื้อรถกับกมเมนต์่ิื้นพีงง่รองในร้านกว่าบาทเนาะแต่กอนนเป็นเอซีนะ,ะแต่ที่นี่ก็ได้ขอตกโรงแล้วพี่้อง นเนาะทางฮานคืนทางบริษัทคืนก็ได้มาล่มกับอาจาัมเมื่อสักสองสามสิโมงหนึ่งเนาะนางลมนางอธิบายเรื่องเล่าเรื่องสัพย์นะแต่เดี๋ยวมาฟังน้ำกันทีหนึงง่งเลยว่าเป็นว่าจังใดเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ลูกสาวของแม่้องเชือเพิ่นออกมาอาบน้ำก่อ,น,น,อนี่น้องมมนีเอาหลังจาก ลุยคนล,ลุยตุ่มส่งลูกเของเฮียนและการที่ถโอกาสนะครับลูกสาวเขาบ้านเลยมาอนีพี่น้อง,งเนาะได้ออกมาเลยเาทางเมรุเชิดพันว่าครับสาวตะดำม,มาเลยเด้อวบอสที่กรอเวลาก่อนยังอ,อ,อีกประมาณสามสิบนาทีที่เขาไปครับทางลูกสาวเของเฮียนก็ฝ่าฝากนกระตกพี่น้องเลย ญาติพ่าญาติคนมือนี่เกี่ยวขอ้อเกี่ยวนนำก็ได้โอ้ยพาลูกสาวมาอามนนำมือนี้ลูกชายไปแล้วลูกชายล่างบาะไวขิตมลายโพดไปแล้ว มันเดแต่รถน้อยบาทนีน่ทางพลังงานล่างอันรถเพิ่นจุดทามเอ็นขี่รถจักเราอ่ะเนาะ <c oughs> ซื้อรถใหม่ก็มีปัญหาผูด้ดีล่ำล้อบาทนี่พี่น้องไงเพิ่นให้ลอก่อนเนาะอะ ด่างยากน่าะรถนี่เนาะมันใหญ่สีกาอยากถลอกไปเลยซื้อหากาซื้อสองปีไปมันอันลูกสาวลูกสาวอันวิทเขามันวิเอ่อบริปิดบริปิตรจัก ลูกสาววิทย์โหลดแส่รถจนลดหุด Hyundai, ่นใดเพิ่นดีเท่าว่าบด,ด้เป็นอย่างไรแตกพัดโอเคเนาะสามสิบพันอ่ะเรียบร้อยพี่น้องไงเนะาะกะอว่าซอยได้หลายเติบอยู่เนาะอว่าจมขึ้นลายกว่าเกาอยู่พี่น้องไง อเนากกะกับคนอื่นพี่น้องเลยทางบ่าวจันเด้อเนาะไะเนาะกลับทักทายสบายดีเนาะสบายดีคงไงพี่น้องหมู่เพื่อนกันเนะขขี่สุขสุขคนเนาะพี่น้องเนะาะเปิดภาพมาพ่อพ่อครับบ่าวจันเมื่อนี้พี่น้องเลยพระลูกสาวของไม่ต้องเชิญเพิน่นมาอาบน้ำเนาะอ่าครับเดี๋ยวเตรียมรอรับลูกสาว สาวตาลำได้พีน่น pues mm right ้องไอ้เ <teachers> ม nah really <cuestión> ื่อน <bridge> ี <that> ้ก็ได้เพราะว่าเสด็จครับทางเพิ่นเข่าจากโรงเฮียนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมย์เพิ่อนกำลังมัดเข่าโยพี่น้องทางหน้าผมโต้เนาะเข่ากะฝนหยาดฝ้าหยาดฝนเฮ็ดลำบากในปีนี้พี่น้องเลยเนาะเออเขตไทยนาเอ้าเนาะทางมาจันกะแลนออกมาโอ้ลมเรื่องรถเรื่องล่างนี่แหละพี่น้องเลยทาง โซลูมหรือว่าทางบริษัทเนาะอ่าอิซูซุเพิ่นได้ลงมาอบรมนำเกี่ยวกับรถแต่ที่ว่ามันมีปัญหาเนาะระน้นำหัวอ่น้ำหัวเขาอ่าในเครื่องพี่น้องไหยเนาะหลังจากเห็นเห็นระบบไฟล้วนแต่ที่นี่ทางาบริษัทเพิ่นก็ได้แสดงความรับผิดชอบเป็นทางไห เนาด้วยการาเข้มไม้เข้มขันไม้ให้เลยเนาะเพิ่นว่าส okay. ิเอาขันเก่าให้กขย่านบรดีอกดีใจเนาะเพราะว่าเขาซื้อไม้แต่บริซื้อม้าไงบริซื้อมามั่งบริซื้อมาแปลงพี่น้องเลยเนาะอก็เลยตกลงกันแล้วเมื่อกี้นี่เนาะทางบริษัทเพิ่นว่าสิเอาขันไม้ให้แต่ว่าต้องได้รอพี่น้องเลย เพราะว่ารถนี่ขาดขาดซ้างว่าสันต้องในรอประมาณเดือนสิบสองวันที่สนะิบปลายเนาะปาดตัวฝาดที่นี่พี่น้องเลยอ่าซ้ำลงเอาเงินมาฝากไว้น้ำเพิ่นจะซื้อแล้วอันนี้พี่น้องเลยเนะาะซื้อรถเสียงเงินหลายแล้วก็ยังได้มาเล่ามารออีกเนาะพี่นอ้องเนาะมาลามารออีก แทนซีจะได้ใช่เรียกใช้งานพี่น้องเนาะเห็นที่ไ้สัตว์ค่นว่าต้องรอรถเขามาจากญี่ปุ่นประมาณเดือนซองเนาะตอนนี้ก็ประมาณหากะที่สามที่สี่พี่น้องเอ้ยจังไรบาทนีึงถ่าเป็นเดือนพุ่อแล้วเนาะอันนี้เนาะอีกเดือนหนึ่งทีไปเนาะ อีกเดือนนึงจังสิได้ขี่รถใหม่บาททีนี่พี่น้องเอ้ยไเฮากเลือกบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจเพิ่นเขมตัวเก่าให้กบ่ไวานมันมีปัญหาในไผ่พักหน้าและเนาะกนเออโอ้ยลืมๆๆมือนนจ้องกแม่นบ่โอ้ยขอบใจข่อยโอ้ยเฮ็ดอีด๋มื่อบาดนี้เอ้าเนาะ โอ้ยพี่เอ้ยงเลยอะละเอา,าอมาทั้งรองเท้าทั้งเกือบมือนันอเอ้ขคอนจ้องกับเมียนบาทนี่เอาเมื่อนี้ได้ข่อยบาทนี่พี่น้องเลยโอ้ยอืมบางนี้่อนก็ขอได้บาอาปุ๊บดีสิใช้ได้แต่ตัวนี้เนาะออกใจเด้อ จะได้เลยเขาสุสดที่น้องไอ้ทางเบาจันกัสิโคอ่<อ>าล้ำรอทางลูกสาวสกกาวกสบ,บัดนี่พี่น้องเลยนะครับลูกสาวสาตาดำเนาะอ่ากลับจากมงึงทำมึงเฮียนแหละพี่น้องเลยกตามนั่นเนาะอ่ิ่นบอกว่าให้รล่ออะสิรอเท่านั้นแล้วพี่น้องเลยเนาะ เราเอาคันใหม่รถใหม่เด้ออ่ะสันประมาณอีกเดือนหนึ่งอของเขา่ามันแตกต่างจากฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะถ้าฝั่งไทยนี่รถในโซลูม,มันจะหลายคันแต่ว่าอยู่ฝั่งเราเฮานี่มันจะสั่งมาเป็นที่ละรถเนาะ,ะใคล้ๆว่าบบก้ามาหลายนะพวกเพื่นกระดายพี่น้องไว้เพราะว่าอิงตามเศรษฐกิจเนาะบ้านเมืองเฮาเอ ถ้าเสียเอามาไลยกับยันมันค้างอยู่ทรงอยู่สั่งวัสดุซะเนาะเออที่นี่พอมีลูกค้าสั่งได้จังอ่าสั่งมาว่ัสดุซะเนาะเออเข้าใจเพื่อนยูโดอันนี้ก็ได้พี่น้องเลยอันนี้ได้เสรนเนาะก็ถือว่าทางบ่าวจันยังบ่พร้อมจะขี่รถไหมเนาะคิดแบบนั้นซะสิพี่น้องเลยเห็นนี้ได้เงินกะซ้ำหรอกไปฝากไว้นน้ำเพลินก่อนเท่านั้นแหละเนาะ กีน้ำมูไปก่อนนั่นแหละว่าสั้นซะวันทีนี้อ่ะกับอย่างไรกัขอมอบขอบใจพี่น้องเลยเนาะอิฟซีพี่นี่จดีทุกท่านที่อ่าคอมเมนต์มาบอกเนาะคอมเมนต์มาแนะนำอ่าเพราะว่าทางบริจัดกับผมเคยอ่าพบปะปัญหาแบบนี้เนาะเคยซื้อแต่เก่าเคยซื้อแต่รถใหญ่พ่วงพี่น้องเลยอ่าผมเคยซื้อรถใช่เดิมไปซื้อจักเทยาน พี่นาะเอ้าบัวสุกบัมันคือมูอแท้พี่น,องงน,น,น้องเลยเนาะบัตรานี่ก็ได้อ่อสื่อแพงแต่ก็ยังมาลาม,มารออีกเนาะพี่น,อน้องเนาะเอ้าบัเป็นยังพี่น,องงน้องเลยเนาะรอจะรอได้ขอแค่ว่าอย่าคู้ว่ามือใดวันใดเท่านั้นเนาะให้มันชัดเจนเอ่อชีได้เข้มคั้นไม่สีได้ไม่วอหรือว่าสีแปลงคั้นเก่าก็่อย่าคู้นะเนาะที่นี่เขาก็สชีได้อ่อบอกลูกบอกเมียถือเนาะว่าสีได้รอ สันซัชอาสังไกกาติดตามเบิ่งกับบ่อจรรันอีกเนาะพี่น้องเนะเาะเมื่อพูดแหละบ้านนี้พี่น้องเลยเมื่อปั่นเข่าปั่นน้ำก่อนเออโมเมนต์มือมอม้อนี้กับมื้ออื่นนี่แหละสิปั่นพี่น้องเลยเพราะว่าอ,อ่าย่านฟ้าย่านฝน,นเนาะเห็นทางกรมอุตู่นบอกมาว่าประมาณวันที่อย่างวันที่เก้าวันที่สิบบอกพี่น้องเอลยเนาะฝนสิมาอีกแล้วเด้อว่าสันโอ้ตีนี่เนาะฝนพดโคขนาดพี่น้องเอพลยฝนยีีร้อฝนแท้ฝนว่า อไปเสพี่น้องไปรอฮับลูกสาวคงทำเงี้ยนเลยเสมาหนี้พี่น้องเลยเอาไปเบิ่งไปส้มกันอยู่พุ่นเติมเนาะสรุปรถเบอจันเิ่นสีเปลี่ยนขั้นใหม่ให้อยู่เด้อแต่ว่าต้องรอประมาณเดือนหนึ่งคนละพี่น้องเลยเนาะอ่ะครับจ่ได้รอกกรอพี่น้องเลยเนาะตามนัน่นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ทาง มาดจันเกดไดมาหอดหนาห้องคำบาเงเย็นของลูกสาวตอนนี้เพิ่นกำลังอยู่ข้างในเพื่ออะไรพี่น้องยังบุษันมีผู้ใดามาเลยเอามารอมารอพี่น้องเหยรอครับเอาเพิ่นก่อนเนาะลมกันหนาวซ้ำบ่พี่น้องเลยเนาะไปอ่าช่วยช่วยยังบุษันเห็นผู้ใดามาครับลูกจะคนมานืาหนิพี่น้องเลยเนาะเอารอทางอ่าเม่น้องเดลต้าเพิ่นน้ำมาืาหนิทองปาเตอร์เพินน่นเนาะ ปลาเตอร์เพิ่อนก็นสิออกมาครับเพราะว่าเป็นวันเกิดของน้องคอปเตอร์เพิ่อนแบบพี่น้องเลยมือนี่รอ,ลอหลานน้อยออกมาสักครู่พี่น้องเลยอ้อากาศกับพี่น้องเลยหนาวลมเนาะฝนโปรดโปรเดือนชิเวศยสิบสองเลยยังฝนกลับอยู่บ้านเท่าปีนี้พี่น้องเลยฝนดีขนาดเนาะ น้ำลายปีนานี่อว้าแล้ววันนี้เนาะอืมอปีนานี่เฮ็ดตกกาแต่เดือนนั่นพุ่งโดดแน่พี่น้องเลย <c oughs> เห็นทางพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นเกี่ยวเข่าอเอาเฮือลงไปเกี่ยวพี่น้องเลยก็เนาะเอาเฮือบ้านทอกฤษฎีขึกันแน่ซะหน่อยนี่อะไรหน้าลองหน้าท่ามใน่นี่ ดเอาเหือลงไปเกี่ยวแท้แล้วมาแล้วัที่หนึ่งเลยมือนี้สั็สบายดีอยู่สบายดีอยู่สบายดีเตเาแม้เมนถ้าป้าเตอร์อยูนนีก่อนเนาะยันป้าเตอร์หาลูกลนะลเราเนาะ มันเกิดในเตอร์เมื่อนี้ฝนกระตกห้ามซ้ำเมือ่อเมื่อก่อนบอสตาไ,ไปถ่ายอยู่ที่หมากปุบะไ,<อ>ไปถ่ายอยู่มงซื้อเค้กปูปะเดี๋ยวเชีงบอกเม่เจ้าไปถ่ายไปไปพ่ออยู่พุ่นซะเดี๋ยวอันอ่าหน้าจาันทร์บอกเม่เจ้าไปพุ่นดอกเนะอืมยันนีมันหนาวเลยฝนตกตนนดิขึ้นรถขึ้นรถไปไม่รุดของพ่อนี่แหละข,งข,งขงองเม่แต่ น้องนังข้างหน้าอ้นังข้างหลังเกดด้กอดกัอกอดดีได้โอเคได้เลยเนาะคนรับสรงด็กน้อยมือนีโจนั่โจรนั่นีหลัคิวนั่งเนี่ยไโจ้หน้าซิวดูกรจนว่าพี่น้องเลยโจหน้าซิวไวสิไปไปกับโจมือพอเสร็จโจน อโอเคสิพี่น้องคลิปนี้ทางบอจัน์กับสีผ้าดูพ้าเตาเมื่อเฮือนเมื่อซานก่อนบาดท,ที่นี่พี่น้องเราพบเพ่ออก,ก,กันอยู่เพห่ะตรงให้หางหน้าพี่เด้อพี่น้องเด้อวันนี้มาไขข้อของใจพี่น้องไงอ้เนาะสรุปแล้วไ้เปลี่ยนขั้นหม่อยู่แต่ว่าเรลร่อพี่น้องไอ้โอ้ยจากไดนเนาะบาดพี่น้องไงอ้เราเป็นเดือนพ,พออื่ออะไรวะซันเอาติดตามบังสมน้ำกันอีกเติม ทางมือนี่ทางประจันเมื่อหาขดเขา่าขดนา้าซอยทางนั้นก่อนพี่เราเนาะเมื่อก่อนฉันที่ปลาลุกเม่สบายดีสาวตาดำโดดเท้านะั่นโดดเท้านะ่ะเพิ่นว่าให้รอดใูกเดือนหนึ่งเพิ่นว่าเนาะได้โดดหม่ไม่ได้ขี่ายแล้วเดือนสิบสองปู่นสิได้แล้วคันบัดน,นี้ก่ได้ไปฟังไทยง่ายแล้วปลาลุกเลย สิได้พาสาวจาดำเพิ่นไปกินนั้นกินยังลูกอยู่ฝั่งใครกินข้าวปิ้นปิ้นกินข้าวปิ้นปิ้นอโอเคปลาแซน้อ,าานอง <c oughs> ก่อน <c oughs> กิน,นี่เนาะ